ครับมื้อนี้กะนะครับขึ้นของเตรียมไป จังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามนะครับ ผมหาคันรวด นี่ครับ อันนี้เป็นสามสิบหกแรงนะครับเด้ออันนี้สิไปนาดุลกับ จาตุรพักษ์วิมานนะครับนี่สามสิบหกแรง อันนี้ก็เป็นเป็นลูกค้าที่เพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับ ที่เพิ่นเรียนสากกันแล้วเพิ่นก็ขอเบอร์โทรกันนะครับนี่ เพิ่นขอเบอร์โทรกัน ไอ้ที่ว่าเพิ่นเห็นเวลาเพิ่นไปส่งส่งมันส่งหยังล่ะพี่น้องเด้อเพิ่นก็ขอเบอร์โทรกันแล้วก็โทรสั่งนะครับเด้อ นะครับก่อนที่ถึงเปิดฤดูกาลพี่น้องฟ้าวสั่งนะครับเด้อเพราะว่าถ้าเปิดฤดูกาลนั่นงานแห่ง โคตรหลายเลยนะครับโอ้ นะครับ อันนี้เป็นแยกระบบทั้งสองคันนะครับ อันนี้นาดูนนะครับ อันนึงจะจะจุด ยังก็โอ้ย เออนั่นแหละว่ายาก อันนี้คือเพิ่นสั่งจาก จากการเห็นเห็นตัวอย่างกันที่เพิ่นไปส่งมัน หรือว่าเห็นน้ำหมู่บ้านนะครับ เด้อนี่ หมู่หนึ่งกับสามคันอันนั้นที่ไปโพใช้รอยเอ็ดแล้วก็ที่ไป สมเด็จนะครับ เด้อตัวนี้ สมเด็จมีอยู่ สี่สิบเจ็ดแรงกับสี่สิบห้าแรงนะครับ เด้อ มันจะมีสี่สิบห้าแรงรุ่นรุ่นเก่ารุ่นรุ่นหัวเหลี่ยมนะครับ เด้อ ตัวนี้นะครับ สี่สิบห้าแรงรุ่นเก่าเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับ ตัวนี้ คือว่าลูกค้าที่เพิ่นถามหลายๆเจ้าเพิ่นว่า สี่สิบห้าแรงเฮ็ดยากนะครับแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็เลยได้โทรมาหาผมเมื่อแม่นสองเที่ยแล้วบ่พี่น้อง ผมก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเฮ็ดให้ดอกซั่นดอก นะครับ อันนี้เป็นสี่สิบห้าแรงนะครับ คือเพิ่นเพิ่นถามหลายเจ้าแล้วเพิ่นก็เลยโทรมาหาผม ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมไปไปเฮ็ดให้ซั่นดอก อันนี้ก็ยังงานงานนี่ก็ยังหลายอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าก่อนที่ถึงฤดูกาล หรือว่าผู้ใด อยาก นะครับเฮ็ดเกี่ยวกับเครื่องยกมันนี่พี่น้องต้อง ติดตั้งไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันกะนะครับฤฤดูกาลการเก็บเกี่ยวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมันก็เริ่มเริ่มช้าลงไปแล้ว แต่ว่าของของเฮาก็ยัง ยอดสั่งก็ยังประมาณสามสิบคันอยู่อยู่นะครับ ต่อเดือนตอนนี้นะครับ ถ้าแม่นช่วง เดือนตุลาหรือว่ามันเดือนสี่ออกนะครับ มันสิพีคนะครับ แล้วพี่น้องสิได้รอ รอโดนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เฮาก็เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาหลายเติบอยู่ อันนี้ก็สามคันนะครับนี่สมเด็จสองนะครับ แล้วก็โพชัยหนึ่งคันนะครับเพิ่นสั่งไว้นะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ รอบสองก็มีอีกนะรอบสองก็อีกห้าคันคือเก่านะครับนี่ ก็คือพี่ พี่น้องเขาเห็นตัวอย่างในหมู่บ้านนะครับ เพิ่นก็สั่งกันนะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นก็ขอเบอร์โทรกันในในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ โทรมาสั่งจองกันนะครับ เป็นหยังนะครับ เหตุผลก็คือ เพราะว่าเขาใส่เหล็กอย่างดีนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ มันแข็งครับพี่น้องแข็งเพราะเขาใส่ทุก ทุกส่วนของของรถนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เด้อเชื่อมเชื่อมตลอดเลยนะครับเนี่ย เชื่อมตัวนี้กับบนและล่างให้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนห่วงนะบ่ต้องคุยกันนะครับ ห่วงเฮาเฮ็ดเป็นสองท่อนนะครับว่ามันท่อนเดียวนะครับกอก็ง่ายนะครับ เพราะว่าบางเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดซ้ำนี่นะครับ แต่ของเฮาเฮ็ดเป็นสองช่วงให้พี่น้องเฮาเกาะเกาะหูกันง่ายๆนะครับนี่ นี่แหละครับ ใส่เหล็กล้างน้ำเบิดเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับแล้ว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 แต่พี่น้องเขาเรียกใส่นะครับแล้วแต่มัก นะครับมักไผมักมันนะครับเด้อ ส่วนราคาก็แตกต่างกันไปนะครับเด้อตามระยะทางตาม นี่แหละตามระบบนะครับ อันนี้ห้าคันก็คือแยกระบบทั้งห้าคันเลยนะครับ ตัวนี้
ได้เวลาแล้วว่าอะไร
อันนี้เป็นแยกระบบเบิดเลยนะครับตัวนี้ ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อันนี้เอาขึ้นไปสองคันนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ รอบสองก็สิขึ้นไปกาฬสินธุ์อีกนะครับ ทั้งกาฬสินธุ์ทั้งอีหยังอ่ะ ศรีสะเกษอุบลนะครับ รอบสองห้าคันคือเก่านะครับเด้อแล้วก็มุกดาหารนะครับ รอบสอง แล้วก็ปลายเดือนที่ขึ้นไป สุโขทัยนะครับ ทุ่งเสลี่ยมนะครับเด้อ เอ็ม หกสิบ นะครับ ทุ่งเสลี่ยม <laughs> แม่ลูกน้อง มวนกุ๊บเลยวัดที่นี่
หมุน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 
หมุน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 ยังไงอ่ะ <laughs> มันลืมไม่เหมือนขึ้นรถตู้
เอาฟังไง
พวกเผาครบบ่ล่ะสุเชน
หนึ่งสอง
ว้ายอย่าว่าเถอะเว้ย มองหาซื้อยากคือหยังเด้ไปต่างจังหวัดแล้ว โอ้ย
ฮะกระดาษห้อง
อย่าว่าเถอะ อืม นี่ครับก็สวยงามครับสวยงามไปจังซี่ล่ะรอบนี้ไปสอง รอบหน้าก็สองคือเก่านะครับห้าคันคือเก่า แต่ว่าก็มื้ออื่นก็สิได้อยู่ที่สามคัน มื้ออื่นห้าคันเลยสิทางโอ้ตายเป็นตกใจแต่พี่น้อง ซุ้มติดตั้งมันก็ห่วย ขาลาปังแป้งแซงซะแล้วซุ้มติดตั้งอะไร นี่ เบ้าสั่งไงไหม
บ่ขาลาสุดนี่ดิขาลาสุดไหนกลับมา
อืม อืมกลับมาเดี๋ยวก็ได้ขึ้นอีกแล้วนี่ นี่ครับห่วงห่วงแข็งๆไปเลยนะครับ สองช่วงกอง่ายนะครับเด้อตัวนี้ ใส่สายดึงดำอย่างดีนะครับ ที่ที่สำคัญก็คือติดตั้งฮอดหน้าบ้านลูกค้าเฮาไปเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตอนนี้ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าที่เพิ่นเห็นตัวอย่างในหมู่บ้านนะครับ ที่สั่งสั่งเฮามานะครับเด้อ นะครับ ช่วงนี้ เพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับใช้งานดีนะครับใช้งานดีลูกการบริการดีนะครับ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ เป็นกันเองนะครับ นี่เพิ่นก็ใส่เฮาบริการเฮานะครับ ตลอดเลยนะครับ ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนั้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับการันตีให้เลยนะครับ บางหมู่บ้านนะครับ ผมติดเป็นสิบคันนะครับเด้อบางหมู่บ้านนะครับ บางหมู่บ้านเพิ่งเข้าไปติด บ่ทันพอมือก็สั่งผมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังช่วงนี้บางบางพื้นที่เพิ่นกำลังกู้มันอยู่กับมีนะครับเด้อ บ่ทันพอมือเพิ่นก็สั่งเฮานะครับ ผม เนี่ย บางหมู่บ้านก็ สองสาม มื้อเพิ่นก็โทรกลับมาสั่งเฮาอีกที่เพิ่นเอาไปใช้งานนะครับผมหลายหลายเจ้าแฮงนะครับ นั่นแหละ แล้วบางเจ้าเพิ่นก็ติดไว้เพื่อฤดูกาลต่อไปนะครับเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าฤดูกาลต่อไปน่ะ ถ้าถ้าที่ไปติดช่วงฤดูกาลนะครับยังได้เพิ่นก็บ่ได้เร็วนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันสิประมาณ หกสิบคันต่อเดือนได้เลยนะครับช่วงที่เก็บเกี่ยวนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มช้านะครับทั่วประเทศไทยมันก็ ก็สิประมาณตกมาอยู่ที่ยี่สิบเอ้ยสามสิบคันนะครับต่อเดือนหรือว่ายี่สิบกว่าคันต่อเดือนทั้งทีนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับต้องเตรียมเตรียมไว้เลยล่ะผมบอกเบ้าซ้ำนี่แหละ ถ้าผู้ใดสิเอาอย่าไปเอาช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ถ้าสิเอาก็ต้องเอาจาก ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตจากสองเดือนนะครับเด้อพี่น้อง เฮาถึงจะได้ใส่ทันการทันใจเฮานะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ